นี่ผัวของฉันเธอเป็นใครอย่ามายุ่ง
เอา
หันหลังมาที่รัก
แป๊บนึงค่ะที่รักเดี๋ยวเขาคุยกันนะคะที่รัก
หลบก่อน
หันหลังมา
นี่ แม่นางแมวป่า
อะไร
เธอมายุ่งอะไรกับผัวฉัน
ที่เนี่ยผมว่าตรงนี้เราต้องเคลียร์ว่ะตรงนี้เราต้องเคลียร์ใช่ใช่ใช่
เอ้ย คู่นี้แปลกๆคู่นี้แปลก
อ่ะฮะ อย่าเลย
นี่หล่อน เธอจะมาแย่งผัวฉันไม่ได้นะเข้าใจปะ
ครับ
ๆอ้าว
นี่ผัวของฉันเธอเป็นใครอย่ามายุ่ง
เอา
หันหลังมาที่รัก
แป๊บนึงค่ะที่รักเดี๋ยวเขาคุยกันนะคะที่รัก
หลบก่อน
หันหลังมา
นี่ แม่นางแมวป่า
อะไร
เธอมายุ่งอะไรกับผัวฉัน
อะไรวะอะไรอ่ะ
ยุ่งอะไรกับผัวฉันตรงนี้ พูดมาเอายังไง
อะไร
ยุ่งอะไรกับผัวฉัน
อะไรเนี่ย
นี่ผัวฉัน
อะไร
เธอมาจ้อแจ๊อะไรผัวฉันเนี่ยเกะกะลุ่มน้ำไปหมด พูดสิ พีมึงเอาไงดีอีเนี่ยจิกหัวตบเลยไหมพีเอาไง
ตอบเลยไหมขยุ่มเลยไหมมาขยุ่มเลย
จอแจ๊ผัวฉันนะโดนนะเอาไง นี่ผัวฉันให้รู้ซะมั่ง
จริงอันนี้เรื่องจริงจริง
เข้าใจหรือเปล่าผัวฉันเขามีเจ้าของแล้วเข้าใจไหม ใช่ไหมครับที่รักบอกเขาไปสิที่รักก็ยืนนิ่งทำไมพูดไปสิ
ยุบมัว
โอ้
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูค้างไปไอ้เหี้ยจุ๊บ
โอ้โห
พี่ก๊อตไอ้เหี้ยจุ๊บมั่วไอ้เหี้ย
จุบมัวพี่กอจุบมัว
พี่ก๊อต ไอ้เหี้ย
เป็นไง
เดี๋ยวนี้ไปเป็น boxing ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยพี่
เชี่ยไม่ได้เจอพี่ก็นานเกินพี่ก็เปลี่ยนไปเยอะ
เฮ้ย
สงสัยไปเรียนรู้มาเยอะ ตรงนี้
ทำอะไรกันเนี่ย
พี่ไปดูอะไรมาฮะ ว่างอะดิ
ไปตีไหมยังอ่ะ
ตอนนั้นตีอะไรอะ
ย่างหนูรออีอยู่หนูรออีเอาไทเทมาให้
กี้มันยืมตังค์ไปล้านห้า
ใครยืมไป
หมี
มันมีอ่ะ
โอ้ยืมอีกแล้ว
หนู รออีเอาไทเทมาให้อยู่
เฮ้ยเอาของกูจะเอา3 เม็ดอ่ะกู
เอาสรุปพี่จะเอาใช่ไหม
ไม่เอาพูดเล่นไม่มีตังค์ไม่เอาเพื่อนไม่เอาขี้เกียจ
เอาไหม เอา เนี่ยน้องยืมอีมาเอาป่ะล่ะเอาของน้องไปเตรียมละ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
น้องจะบวกมีดเฉยๆ
มึงก็บวกเลย
ไม่รู้จะติดป่ะ
มึงบวกไปให้หมดเลยบวกชีวิตมึงไปเลยเดี๋ยวชีวิตกูติดลบเองแหละ
เอา เอาน้องก็ติดลบน้องติดลบ1.5
เข้าได้หรือเปล่า
ล้านเนี่ย
ไม่ต้องเลยเฮียชีวิตมึงก็ติดลบไปเลย
อย่างงอเอาแล้วทำไมต้องงอนกันด้วยล่ะทางนี้
งอนอะไรของมึงไอ้เหี้ย
พี่เนี่ย
มีทุกอย่างไอ้เหี้ยไม่ต้องกอดชีวิตเนี้ย
เอา
ไม้ก็บวกแล้วต่อไปก็มีดสินะใช่สิ
ก็ เอา
กูมันไม่มีอะไรเลยไม้พูกำกำกับมีดแล้วก็ปืนหนึ่งกระบอกตรงนี้
เอา เอาบวกไม้เดี๋ยวเอาเนี่ยเดี๋ยวไทเทที่น้องซื้อให้
พี่เนี่ยพี่ชายเนาะ
ไม่ต้องมาพี่ชายเนาะกูเตะทั้งคู่เลยสีผมก็เหมือนกันทุกอย่างตรงนี้
พี่
รองเท้าก็สีขาว
มันบัง
ก็เดี๋ยว
เหมือนกันเซ็งเว้ยหงุดหงิด
มันบังเอิญเขามันบังเอิญเขามันบังเอิญ
มันไม่มีในอันบังเอิญอะไรนะไปไหนก็ไปไป
ก็เดี๋ยวเรื่องเนี่ยซื้อไทเทแล้วก็เดี๋ยวเอาไทเทให้ไปตีก็ได้
กูฆ่าทั้งคู่นะเอาตรงกูฆ่าทั้งคู่
เดี๋ยวเอาไทเทน้องไปตีก็ได้
กูฆ่าทั้งคู่นะกูยิงล้มแล้วกูซ้ำเลยร้อยด้วย
เอาไหม เอาไหมเอาไหม
ไม่จริงครับยังไงตรงนี้ตรงนี้ยังไงงอนน้องตรงนี้
ดีแล้วของน้องเดี๋ยวซื้อให้เอาไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
อ่า
พี่เนี่ย
ว่า
ดูดิเขาปีนกันไปสองคนนั่นน่ะ
ใครวะ
อ่า
นู่นน่ะมาผาเห็นไหม
นู่นนู่นนู่นขบวนขบวนขบวน
เฮ้ยอย่ามากอดดิเฮ้ย
เขาปีนตามกันอ่ะเขาปีนตามกันอ่ะตอนเนี้ย
พี่เลิ
ไม่ต้องมามี
ฟ
อะไรวะเนี่ย
เหลิฟไอ้เหี้ย ไปไหนก็ไปไป
เอาไหมจะบวกไหม
พี่ชายของน้อง
รำคาญ
จะบวกไหม
ไม่บวก
พี่ชายของน้อง
จอแจ๊ะไม่ใช่ของใครทั้งนั้น
พี่ชายน้อง
หงุดหงิด
พี่เนี่ยจำไม่ได้แล้วเหรอวันนั้นที่อยู่ในท้องแม่ด้วยกันแล้วพี่ก็แบบตกมันตุบอ่ะ
พี่เกิดจากนรก
อ้าว นี่หนูมีพี่เป็นแบบ จากนรกอะ
เฮดิสพี่คือเฮดิสเทพนรกเข้าใจไหม พี่ชายของพี่คือซูสกับ
อะไรอะ อะไรฮะอะไรฮาร์ดดิสนะ
เฮดิสฮัท
อ๋อ
ดิส ฮัทดิส
ฮาร์ดดิสก์คืออะไรอะ
เสียหมดเลยเทพ นี่ ไอ
เฮดิ
พี่
เจมส์
เฮดิเฮดิ
เนีย
ไอ
เตรียม
ว่า
หมีแอบชอบมึงอ่ะ
มา
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้ย
มึงคุยกับมันดิ
เออลองดิ
เจมส์
ใช่เหรอ
เจมส์
เออ
เจมส์เป็นความในใจของกูเองเชื่อเพื่อน
ชอบกูว่าหมี เออ
อยากกอดได้ไหม
เจมส์กูรักมึงนะ
มึง กูก็รักมึงว่ะเพื่อน
คนลุกอ่ะ
หนูกับพี่ชายหนูไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไปกอดไอหมีนะไปกอดไอหมีไปกอดไอหมีไปกอดไอหมีเลย
เฮ้ย
เอา
ไปกอดไอหมี
เอา
จำวันที่ตัดไม้ได้ไหมไปเกาะหลังมันอ่ะขุดทองอ่ะไปเกาะหลังมันอ่ะจำได้ไหม
อ๋อ
จำได้ไหมล่ะ
พี่รู้ได้ไง
ฮะ
พี่รู้ได้ไง
โอ้หมีหมี
ที่ไปเกาะหลังมันอยู่ตลอดเวลา
โอ้เอ้ยแปลกๆละไอ้เจมส์
เออหมีหมี
เอาพูดสิ
พี่รู้ได้ไง
มึงรักกูดิมึงรักกูดิ
เอา พูดสิ
พี่รู้ได้ไงตรงนี้
ทำเอ้า
เจมส์ครับ
มีก็พี่บอกแล้วไงมีอะไรที่พี่ไม่รู้มั่ง
ว่าไงครับหมีครับ
อ่
อยากตีสองคนนี้จริงเลยนะ
ไปเกาะหลังไอหมีปะ
า
ไอ้เหี้ยหมีครับ
ไปอยู่บนหลังไอหมีซะไป
โหลอี
อื
อยู่บนหลังนุ่มๆอะไรน่ะ
ม
อีอยู่แลนด์
พี่เนี่ยดูมันสองคนดิ
มึงแลบ
มันเป็นเรื่องปกติเนาะ
โหลอี
จูบกันแล้วอ่ะ
เลนนี้มันมั่วซั่วตัวเหล่งมากเลย
โอ้
อะไรครับ น
เลนนี้มันมั่วซั่วตัวเหล่งมากเลย
ั่น
มึงเอาลิ้นมาล้วงปากกูทำไม
พี่ชายของน้อง
คืออะไรลิ้นล้วงปากไอ้ <laughs> อะไร
พี่เดีย ไอ้เหี้ยหมีมันแลบลิ้นใส่อ่ะมันแบบ
เดี๋ยวแป๊บนึงใคร
แต่ปากผมอ่ะ
ไอ้เจมมึงนี่แม่ง
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวกูไป
อยู่ๆก็แลบลิ้นเหรอ
พี่ชายของน้อง
เออมันอยู่ๆมันก็แลบลิ้นออกมาไอ้
เออเออ
เหี้ยหมีสัส เนี่ยมันเนี่ย
ไม่เนี่ย
ไปไหน
ห้าง
ไปที่ทำทอง
ไม่เอาอ่ะคนเยอะคนเยอะกูไม่ไปคนเยอะ
ไป ไปดู ไปดูน้องเลิฟคนนี้ตีบวกมีดได้ไหม
ไม่
ได้ไหม
เรื่องอะไรอ่ะ เรื่องอะไรทำไมกูต้องไปอ่ะ
เฮ้ย
เอ้า ก็ดูน้องเลิฟคนนี้ตีบวกมีดได้ไหมล่ะ
จะขึ้นมีดบวกหนึ่งเหรอ
ใช่
ไม่เอาไม่ดูทำไมกูต้องดู
ได้ไหมก็เอาพี่เลิฟก็ต้องไปให้กำลังใจ
ไม่เอา
ไม้มึงกี่ที
น้องหรือเปล่า ที
ไม่กูไม่
งั้น
เดียว
เข้าใจ
วันไหนที่หนูตีปากหลังพี่เนียไปอยู่ด้วยได้
เหี้ย
ไม่
ปะ
ไม้ทีเดียว
ไม่ไม่ ไม่
อืม
พี่เลิฟ
หนูจะห้อยพระพี่เนีย
ไป
ไปดูอะไรมาเนี่ย ไปดูอะไรมาปะเนี่ย
ดูเรื่องอะไรมาวะเนี่ย
ฮะ
แปลกๆละ
ไอ้พาร์ทเนี่ย กูรู้เลย
ไม่ได้ดูดูอะไร
อยู่ๆก็บอกอยู่ๆก็บอกกูว่าอะไรรู้ป่ะหนูจะตามติดพี่เนียเป็นวิญญาณหนูเห็นนะพี่ทำอะไรอยู่ทั้งที่กูไม่เห็นใครเลยตรงนั้นน่ะเชี่ยกูหลอนมากไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหน
คุณเกลิก คุณเกลิก ไอ้อะ
สวัสดีครับ
ดูหนังเรื่องอะไรมาวะเนี่ย
ฮะ ฮะ
<laughs>
เอาขำใหญ่เลย
พี่เลิฟไป เนี่ยเดี๋ยวเอารถไป
ขายพี่เลิฟมึง
พี่เนียหายงอนก่อนพี่เนียหายงอนก่อนหนูต้องไปซ้อมแล้ว
ไม่พี่ไม่ได้งอนไปเลยไปเลย bye bye
ได้เหรอ
bye bye โชคดี
เดี๋ยวรถสี่ไปไปไป
พี่เนียนนะ
เอ
ไปเร็วไปเร็ว
อไปเถอะไปเถอะลูกไปทำงานทำการส่งซ้อมอะไรเรียบร้อย
ไป เอารถสี่
โอเล
พี่เองเหรอ
ไปกันไป
หนูบอกพี่เนียก่อนว่าหนูจะ
เรโน่
ครับว่า
ไปแล้ว
พี่เนี่ยไป
กูก็ยืนอยู่ตรงนี้
ว่ายังไงคะพี่เนี่ย
โอ้ย เหนื่อยใจว่ะ
ก็ไปโทรหรือว่ายังไงว่ายังไงพี่เนี่ยครับว่ายังไงครับทุกคนว่าไง
เอาบอกก่อน
ก็มีแต่เรโน่แหละที่เป็นน้องเลิฟพี่
บายบายครับ
บ๊ายบายครับ
คนเดียว ก่อน
อ๋อ
กลับมา
นะสิ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ครับ
เจ้าจะบอก
โอเค
โอเลครับ
โอ้ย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 เฮียฆ่าทิ้งทำไม ไอ้เฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
พี่เดียไปเร็วขึ้นรถ
โอ้ย มึงกินไป
เจอกัน
เรโน่พี่ไปก่อน
ไปเร็วขึ้นรถ
เจอกันครับ
โอเค เมื่อรถใครมาเนี่ย
รถพี่หนิม
โอ้ เหนื่อยใจวะ
พี่ว่าดวงมันจะกลับ <laughs> พี่มาเมื่อกี้นึงพี่ต้อง
มึงกำอยู่แล้วไอ้สัตว์กูสาปแช่งมึง วิ่ง
แล้วเวลาเข็มขัดครับพี่ พี่เร็วของน้อง
มึง เอาจริงแล้วมึงจงใจใช่ไหมมึงกะให้กูเสียชีวิตแล้วมึงจะ
ไม่เคย
ฮุบแก๊งแล้วก็มึงจะฮุบสมบัติทุกอย่างของกูถูกต้องไหม
ไม่เคยเลย ไม่เคยเลยไม่เคยคิดแบบนั้นเลยพี่เลิฟของพี่ของน้อง
ฮะ ไม่คิดอย่างนั้นแล้วมึงจะทำให้กูหลุดรถมาไหมมึงเห็นไหมรอยเลือดเนี่ยเลือดที่พื้นเนี่ย
น้องไม่ได้ตั้งใจ
นี่คือเลือดของกูทั้งนั้นในบีมึงเห็นไหมแม่งยาวมาก
พี่ ดูข้างรถด้วย
มันยาวมากมึงเห็นหรือเปล่าหมี มึงเห็นหรือเปล่ามึงฆาตกรเนี่ยไอหมีมึงดูเนี่ย เลือดกูเนี่ย
แล้วพี่ดูข้างรถ
โอ้ โหยาวมากไอหมี โหเลือดกู โอ้ my god
ไปขึ้นรถใหม่รัดเข็มขัดด้วย
เชี่ยเอ้ย
รัดเข็มขัดด้วยรอบเนี้ย
ยาว ยาวจัดเลย
รัดเข็มขัดยัง
เชื่อมันจะฆ่าผมว่ะ กูตีเหรียญออกแก๊งอะไรเฮียกูรู้สึกไม่ปลอดภัยมันจะฆ่ากู
ไม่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 
แต่กูจะตีเหรียญออกแก๊งไอ้เฮียกูจะไปอยู่แก๊งไหนก็ได้
no no ไม่
กูจะไปเข้าซุกี้กูจะไปเข้าถูกกระจกกูจะไปเข้าห้างพยัคฆ์กูจะไปเข้าแม่งทุกแก๊งเลย
ถ้าพี่ไปอยู่แก๊งไหนผม แล้วผมจะไปตามจองร้านจองหาพี่ไปตลอดชีวิตอะ
มึงจะตามยังไง
พี่ไปแก๊งไหนผมออกแก๊งแล้วผมก็ไปอยู่ด้วยอะตามจองร้านจองหาพี่ไปอยู่
กู จะไปเข้า KS
อ้าวผมก็ตามไปด้วยมาเดี๋ยว ตีเหรียญด้วยออกด้วยมาเดี๋ยว
ไอ้สัส ไอ้เหี้ย